ทุกคน วันนี้คือวันวิสาขบูชานะคะ ตอนนี้กบกำลังกินเดือนนะจ้าทุกคน ใครที่ เห็นยาม เห็นตอนนี้ก็ฟ้าวมาเบิ่งเด้อจ้า คือว่าซูมเข้าไปแล้วมันอันนั้นแหม มันก็สิบ่เห็นนิดนึง วันนี้วันวิสาขบูชานะคะ แต่ว่างามงาม เบิ่งแบบตาธรรมชาติแบบงาม แต่ว่าเบิ่งในกล้องมันเป็นอันนั้นแบบจักหน่อย โอ้ มันกินมาเคิ่ง มันใกล้สิเคิ่งแล้วตอนนี้ มันใกล้จะครึ่งแล้ว มันเสี่ยงมาทางพี้